เพิ่นว่าจะโยมมาเพิ่นยังอยากเอาไปอยู่ อยู่ไสล่ะ อยู่หน้าเขาเพิ่นละเพิ่นหมายไว้เด้
แดดออกแหละพอดีแล้วกินอยู่นี่แหละ อย่าฟ้าวออก
เออ แม่นอยู่
กินแดด กินอยู่นี่อย่าฟ้าวออก เพราะว่า กินอยู่นี่จ้ะ มันนิ่มอยู่นี่แหละ
แล้วเราก็ถอดเทื่อละโตสองโต
นี่ขอเราก็อยากให้เอามาเฮ็ดเสางามๆ คือกันนั่นแหละ
บ่ได้ช่างบ่หลวงพ่อ
โอ้ย เราบอกหลายมื้อหลายเว็นแล้ว บ่ไปตัดให้เรายังว่า
อยู่เถิดนาเลย
มื้อวานนี่คือจังว่าสิไปอยู่
ใกล้ห้วยพุ้นละ
หน้าบ้าน
ไปเอาจังได๋ เห็นบ่ ไปเอาจังได๋ก็มันยกพอแฮงแล้ว อิหยังก็ดี เราจะให้เอามาใส่ทั้งงามมันดอก นี่แบบนี้ แบบเห็นบ่ กุฏิทั้งกลาง อุดหลุดทั้งกลางโลด
ตู้งาม
ก็น้ำมันอยู่เฉย
เราจะมาเฮ็ดเสาเอกเสาโทนี่แหละ
อยู่เฉยได้
อยู่ห้อง อยู่หอ อยู่หัว อยู่พุ้น
ลาดโจกคุณบ่
บ่ อยู่หน้าพี่
หน้าตัวเลยเดี๋ยวนี้
คันปั๊มลงมันสิข้ามห้วย
โอ้ย มันก็มีได้ยังเธอแล้วนะพี่ มันได้ว่าหนาที่ซื่อ มันบอกห้วย ได้ท่อเมื่อกี้
ห้วยตัวนี้ เราเฮ้ออยู่
แม่นอยู่ทางดอนพี่บ่ ดอนตีนที่ประชาพี่มั้ง
บ่ บ่ อยู่ที่ประชาเขาเมื่อกี้
เมื่อกี้สุดเบิดบ่
เออ ข้างนี้มันมีบ้าง
เขา
ข้างหน้ายายแมงมันมีบ้าง
คันไปปั๊มช่วงนี้ลมมันลงพุ้นแล้วมันสิข้ามห้วย
เราเว้านะ
ผู้ปั๊มนี่ละ ผู้ปั๊มนี่ละ อยู่ฝั่งทางพุ้นละ
ต่อใครแก่
เราว่าว่าอยู่พุ้นแล้ว ถามว่านี่
ต่อใครแก่
ไปสิพาไป เราว่าอยู่
อยู่ทางมันพ่อน้องถึงพาพุ้น
แม่น
คือต้องหัวหน้าเว้าละ
ฟังนั่น
เราจมอยู่ โอ้ย บอกแต่โดนเราบ่ไปเอาแล้ววะ
เออ เออ มีเย็นไหมยาย
เอา มันก็เย็น มันก็เย็น เย็น เย็นน้ำมันหนาวนี่ละ เย็นน้ำมันหนาว
เอาแต่ตู้ เออ เอาโลด
เย็นน้ำมันหนาวนี่ละ
เย็นเองมัน
เอา
เย็นเอง
เสียวน้ำฮ้อนบ่ บ่มีอยู่น้ำฮ้อนจะได้เอาอยู่บ่
เอาอยู่บ่ น้ำอุ่นบ่ หลวงพ่อถามนะ เอาบ่
แล้วเราโอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ ยกเสาแล้ว จะสิไปตัดของเรา เอามาใส่ใส่เราวะ
เอามาไว้นี่แล้ว เพิ่นเยอะก็เอาลูก
เอาขวด
เอามาไว้
เอาไม้เล็กเฮ็ดเสาโซ่นะทางนอกเลยบัดนี้
เอามาฟอง
เฮ็ดไอ้เสามุกบัดนี้ เท่านั้นแล้ว นี่อาตมาว่าสิมาเฮ็ดอยู่นี่ เห็นบ่ เอามาเฮ็ดนี่อยู่ เฮ็ดเป็นประตูโขงอยู่นี่ เอาอีหลีตัวละ เวลาฝนมาก็แล่นมาจอดปื๊ดนี่ มันจังบ่ได้แข่งฝน
เฮ้ยแม่จะมีที่เพิ่น
ไอ้ ก็หามาก่อนตัวเสาเนาะ ย้ายตัวนี้ออกก็เฮ็ด ย้ายตัวนี้ออกแล้วก็เฮ็ดไอ้ เฮ็ดประตูโค้งงามๆใส่นี่ก็จบตัว เขาเอิ้นเฮ็ดมุก เฮ็ดประตูมุก นี่มันต่อกับตัวนี้ออกมา เฮ็ดแบบมันมนต์ดบหั่นนะ
แม่ ไอ้ก้อนที่เรากุ้งก็ได้
ไปสอนไปสอนไปสอนสิสอนให้อยู่ดอก เนี่ย สิได้แต่กันหนาวอันที่บาดนี่
ไปแก่น ไฟมันหน้ามันใหญ่คำตัดโอ้ยเก่ง
ไป ดังไฟไว้ บ่มันหนาวเนาะ ขึ้นมาตั้งแต่อันก็ผิงไฟตัว โอ้จกเขาจะได้จกบ่ตอมแล้วพุ่นน่ะ
จกกินกา
เนี่ย
ผู้ผิดก็เป็นคือกันแล้วว่าแซ่บอีแม่อยู่กลางนี่แล้วว่า
มันฮ้อนเด้
มันอุ่นอยู่เลย
แม่นนะอยู่นอกจาก เมื่อวานนี้
เอาจำจำจำอีนายอีนายจำ
ที่ไหนก็ค้างอย่างละ
โอ้ย
ตากินถ้วยไงเห็นคนเด้อ
เอาเลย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 
ทำท่ากินถ้วยไง เด้อผู้เลิกกินข้าวไม่แซ่บนะนะเบิ่งนะอันนั้นน่ะนะเป็นจะกินข้าวแซ่บนะเขานี่ เอ็ดกินข้าวปุ้นเจอกันกับ
เอาเขาเฮ็ดคอนเทนต์กินเขาเฮ็ดคอนเทนต์กินกินให้มันคือสิแซ่บสินัวนี่นะ เอามาห้องยังบ่นี่ พ่นพ่นเพิ่นเอิ้นอยู่พ่น บ่ได้เห็นก็บ่ได้กินเท่านั้นแล้ว
มันก็พอแมว
ได้มานะเอากระบ้านละกระบ้านละนะฮะ
พ่นเพิ่นเอิ้นอยู่พ่นเพิ่นเอิ้นอยู่พ่น เอิ้นอีกแน่เอิ้นอีกแน่นั่นแงวๆอยู่นี่ โอนแล่นแล้วแล่นขึ้นแล้วบัด โอ้ก็ได้สามกระตาพุ่นน่ะ โอ้ได้ย้อนได้ย้อนอยู่เว้ยได้ย้อนอยู่เว้ย
ใจมันนี่นี่แหละที่หอมมาเมื่อเดียว
ได้ย้อนอยู่เว้ย
ลมฟันต้นไม้ ตะย่าน มันสูงมันสูงมันเหี่ยวได้ ความแน่นมันบ่มีนะมันอันเหี่ยวซื่อๆต้นไม้ละเป็นตะย่าน
เสาน่ะ
โอ้จก จกไอ้จกเงาไม้ชาติว่านอุ้ยจกยากขนาดเลย ขนาดแมคโคร แมคโครใหญ่ๆมันยังจกยาก ตัวอื่นจกง่ายโพด
ถ้านั้นคันมันมีลาบเฮ็ดง่ายๆเนาะ คันมันมีแต่ตอนะเฮ็ดยาก
นั่นแหละเฮ็ดมันมีตอเลยของตัดแล้วนะจกตอได้อย่างจก
มันมีลำเขาส่วนได้ตีทั้งเทิงมัน
เออมันมีตัวทวงมันมีตัวทวง
มันมีตัวทวงอันนี้เฮ็ดง่ายยากคันมีแต่
ถ้าขี่รถใหญ่น้ำใหญ่ซื่นเด้อ
อ๋ออ๋อ
นี่เด้คันใหญ่นี่จอด
ไม่ได้มาหนังบ่จำปุ๊
นี่รถอาจารย์ผิว
โอ้
ว่านี่วุ่นวายเยอะมาอยู่แต่เบิ่ง
เออมันเยอะมา
ยกเสายกเสารถ
เนี่ย
มา
เนี่ย ที่ที่อัน
มันก็มาอีหลีอยู่
เออ
รถเก๋งมันจะมาเบิ่งรถเก๋งมัน
รถจักรยานนั่นห้างแล้ววะ ให้ นะให้แม่ซื้อให้ไหมจ้ะล่ะแม่อิมซื้อให้ไหมจ้ะล่ะ
เอาอยู่บ้านเนี่ย
เฮ้ย
จะมาเก็บ
เอาเลยเด้อดิเอาเลยเด้อ
ไปบ่เอา
เอา
เจ้าเอารถ
เอาปฏิเสธแล้ววันนี้
เมื่อจังไรลูกก็บ่มีใคร
คน
เดียว
เอานี่
เอาเหรอ เอาเหรอ